สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเอกสายหมุนเมื่อวานเจอแล้วนะครับ ก็วันนี้เจออีกนะครับ ส่วนแล้วต่อจากนี้ไปก็อาจจะเจอกันทุกๆวันนะครับ every day นะครับ see you again every day นะครับ แต่ไม่ every time นะฮะ good evening นะครับ good evening today นะครับ I welcome เอกสายหมุนนะครับ channel นะครับ ก็ speak English นิดนึงนะฮะ เป็นน้ำจิ้มนิดนึงนะฮะ <laughs> ช่วงนี้กำลังบ้าเหอะพูดภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าที่ทำงานมีครูต่างชาติ มาพูดกับผม speak English every day นะฮะ ก็เลยต้อง speak English กันบ่อยๆ ก็เลยตอนนี้ก็เลยชินกับการต้องใช้ภาษาอังกฤษกันบ้างนะครับ โอเค ก็วันนี้มาเข้าเรื่องกันของเราเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมมี กล่องนะครับมาถึงผมแล้วนะครับ กับพอทารอตที่ของลูกค้านะฮะ เดี๋ยว ผมจะเอาชุดไฟใส่นะครับมีวิทยุนะครับ แล้วก็ speed อะไรมีหมดแล้วเหลือแต่กล่องนะครับ กล่องแล้วก็วิทยุ แล้วก็มีแบตอีกหนึ่งก้อนนะครับ เดี๋ยวจะ เซตแล้วก็บินให้กับท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็ส่งงานบินแบบเนียนๆสำหรับลำนี้ speed ใช้ได้นะครับ ผมลอง test ดูแล้วใช้ได้ servo ยก peak servo กันหาง servo กันหางของ Align นะครับ DS 520โห เก่ามากนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ แล้วส่วนยก peak ก็จะเป็นของStar Wars ทั้ง 3 ตัวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะแกะกล่อง อันนี้ดูนะครับ ในส่วนของวิทยุแล้วก็ชุดไฟ แล้วก็ก่อนจะ แกะกล่องนะครับ อันนี้จะเป็น มินิโดรน JS 23นะครับ ลำนี้นะครับอยู่ที่ 2,000 บาท ใครสนใจก็ติดต่อมาแล้วก็กล่องข้างล่างก็จะเป็นตัว e-sky นะครับ 300 V2 นะครับลำนี้ก็อยู่ที่ 6,850 บาท ส่วนลำบน โดรนนะครับลำละ 2,000 นะครับ มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้ แล้วก็ล็อกความสูงได้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือ มี ฟังก์ชันที่มีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์รอบทิศทางแล้วก็มีเซ็นเซอร์ใต้ท้องด้วย 2,000 คุ้มมากกับลำนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร หรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรของผมได้เลยนะครับสำหรับ โดรนแล้วก็ตัว e-sky 300 V2 นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะไม่ต้องเสียเวลานะฮะ เดี๋ยวมาดูนะ ส่วนในเรื่องของคลิปการบินน่ะผมคิดว่าน่าจะต้องเป็นวัน พรุ่งนี้นะฮะวันนี้อาจจะมีการเสียบสายติดตั้ง แล้วก็เซตนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่ครับวิทยุมาแล้วนะฮะ อันนี้ถ่ายแบบเรียวๆนะฮะไม่ได้เตรียมอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้ผมทำงานอยู่ก็มีไปรษณีย์โทรมาว่ามีของมาส่งนะครับเป็น วิทยุ FLYSKY I6X สำหรับ ตัวนี้แต่ก็ผมจะสั่งกล่อง K-bar ไปด้วยนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใส่มาในนี้ให้ผมด้วยหรือเปล่าใส่มาด้วยนะครับ ก็โอเคจบนะฮะมีคู่มือ ของวิทยุให้ด้วยนะฮะ วิทยุตัวนี้เป็นวิทยุที่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับมือใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับตัว e-Sky ตัวนี้ คือ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยแต่ละร้านก็อาจจะขายไม่เท่ากันนะครับตรงนี้ผมก็ขอสงวนสิทธิ์ในเรื่องของราคาผมไม่สามารถจะบอกได้ว่าตัวนี้ ราคาเท่านี้นะครับบางที Lazada ก็อีกราคาหนึ่ง บางทีตามร้านก็เป็นอีกราคาหนึ่งนะครับก็สำหรับผมก็คืออีกราคาหนึ่งถ้าใครที่สนใจก็ นะครับก็ทักมานะครับใครที่อยากได้กับวิทยุตัวนี้นะครับ แล้วก็มี สายให้เสียบเล่น simulator ด้วยนะครับ แล้วก็ตัววิทยุก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ สามารถที่จะ ใช้เป็นระบบ S-Bus ได้ด้วยนะครับ แล้วก็การตอบสนองเนี่ยผมว่ามันพัฒนาดีขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับตัว e-Sky ตัวนี้นะครับก็ สามารถจะใช้แบบเป็นระบบธรรมดาเสียบ Channel 1 2 3 4 5 6 7 8 ได้แล้วก็มีแบบเป็นระบบ S-Bus ด้วยนะครับต่อกับกล่อง K-bar เล่นกับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็วิวตัวนี้มีระบบ Idle ด้วยสามารถที่จะเปิด Idle ตีลังกาหงายท้องได้ด้วยนะครับศักยภาพของมันก็สามารถที่จะทำได้เหมือนวิทยุ ที่ดีๆนะครับทั่วๆไปนะครับแต่ราคาก็คือเบากระเป๋านะครับสำหรับ FlySky ตัวนี้ นะครับแล้วก็กล่อง K-bar มาด้วยนะครับ เป็น K-bar น้ำเงินนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับตัวเฮลิคอปเตอร์แล้วก็แต่มีแบตเตอรี่อีกก้อนหนึ่งผมสั่งมายังมาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้แบตของผมบินไปก่อนนะครับแล้วก็ส่วนถ้าแบตของลูกค้ามาแล้วผมจะ อาจจะส่งรออีกนิดนึงจะส่งไปพร้อมกับฮอลำนี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในเรื่องของการต่อสายดีกว่านะครับว่าต่อยังไงนะครับกับฮอลำนี้ทารอตนะครับเป็นหางเพลานะครับเป็นกล่อง K-bar น้ำเงินอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ ที่เขาให้มานะครับก็จะมีกาวสองหน้ามาให้ด้วยนะครับในกล่อง K-bar น้ำเงิน แล้วก็แปะกาวสองหน้านะครับ ที่ตัวกล่อง K-bar นะฮะ นะครับ แปะเสร็จแล้วก็เอาไปแปะที่ตรงท้ายตูดของเฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อจะ ติดตั้งตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ติดให้ตรงๆนะฮะโอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็เริ่มเสียบสาย นะฮะ สำหรับ servo ทั้ง3ตัวยกพีเนี่ย สายที่ออกมาอยู่ตรงตูดตรงเนี้ยเรายังไม่รู้ว่าไอตัวไหนเป็นของตัวไหนนะครับเราเอาไว้ก่อน แล้วก็ส่วนของหางนะครับเราก็อาจจะเสียบได้เลยนะครับคือตรงนี้ เราก็เสียบเข้าที่ช่อง RD นะครับโดยให้สีขาวเนี่ยมันลงไปข้างล่าง นะครับแบบนี้ ทีนี้ถัดมานะครับ Speed Control นะครับ Speed Control จะอยู่ตรงนี้ โหถึงเหมือนกันนะแต่ว่าถึงแบบ อาจจะต้องมีการจัดสายไฟใหม่ Speed Control นะครับ ก็จะเสียบที่ RXB นะครับ RXB ให้สีขาวลงข้างล่างเช่นเดียวกัน แล้วก็ในส่วนของ Receive เนี่ย จะต้องเสียบที่ช่อง RXC นะฮะ เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัว Receive ไปเลยนะครับ จะติดไว้ประมาณตรงนี้แล้วกันนะฮะ ตรงนี้เลยแล้วกัน ปึ๊บนะฮะนี่ครับตรงนี้ แล้วเราก็ใช้สายที่มันเป็นเส้นเดียวไม่มีหัวแยกนะครับ เสียบเข้าที่ช่องคำว่า servo แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมไม่รู้ว่าเหลืองมันจะอยู่ด้านไหนผมจำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะต้องมาสลับอีกทีหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็เสียบเข้าที่ช่อง RXC RXA ไม่มีอะไรเสียบนะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ S-Bus อ่ะทีนี้เรามา เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ วิทยุ อันนี้แบตเตอรี่เป็นของผมนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าได้วิทยุไปก็ซื้อแบตอันนี้เตรียมไว้ด้วยนะครับ 2A National อันดับแรก นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่านะฮะ อันดับแรกเปิดวิทยุนะครับ ตอนนี้มันเป็นเครื่องบินปีกครับเราก็ไปเปลี่ยนให้มันเป็น เฮลิคอปเตอร์นะครับโดยเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Model Select นะครับเปลี่ยนให้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์เป็น Variable Piece นะครับกด cancel ค้างไว้ออกมา ไป RX Setup นะครับ ไปที่ตัว output นะครับเปลี่ยนตรงช่องนี้ให้มันเป็น S bus กด cancel ค้างไว้นะครับ เราก็กดออกมาอีกทีหนึ่งนะฮะ เปลี่ยน Stick Mode ให้เป็น stick 4นะครับเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนคืนให้กับลูกค้าให้เป็น stick 2นะฮะ เสร็จแล้วไปที่ไขควงนะครับ ไปที่ เดี๋ยวมันจะมีคำว่าสวิตช์นะครับ อ๋อโทษทีนะฮะ เราต้องไปเปิดสวิตช์ก่อนอ๋ออุกสวิตช์นะครับมันจะขึ้น off เราตั้งเป็น on ให้หมดนะครับ กด cancel ค้างนะครับ มาที่ไขควงใหม่นะครับแล้วก็ไปที่ตัว ต้องไปตั้ง hold นะฮะ ตั้ง hold assign switch เปิด idle นะครับอันนี้เปิด hold แล้วก็เปิด idle ด้วยนะครับ อันนี้สวิตช์ D SWD คือตัวนี้ idle อยู่ตรงนี้เป็น SWA โทษทีนะฮะ เราก็เปลี่ยนเป็น SWA นะฮะนี่ครับเป็น idle up แล้วก็ส่วนตรงข้างล่างก็จะเป็นสวิตช์ SWD นะครับคือตัวนี้คือ hold กด cancel ค้างออกมานะครับ ไปที่ Throttle Curve ตั้งเป็น60รอไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ step แรกก็คือเป็น0นะฮะ60ให้หมดนะครับ60ให้หมดเลย กด cancel ค้างออกมา เสร็จแล้วนะฮะส่วนในเรื่องของการตั้งชื่อเดี๋ยวลูกค้าไปตั้งเองแล้วกันนะครับว่าตั้งชื่ออะไรผมตั้งให้แค่นี้นะฮะเสร็จแล้ว นะครับ เราก็ สับโฮนนี้ทิ้งไว้นะครับ เสียบ แบตเตอรี่นะฮะ โอเค เสียบแบตนะฮะเสียบแบตเลย มันยังไม่ได้เป็น S bus นะฮะ เราใช้การเซต เปลี่ยนสถานะ ให้เป็น S bus แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้ไฟไม่ขึ้นนะครับที่ receive เราก็สับที่ผมบอกตอนแรกไงครับว่าผมไม่มั่นใจนะว่าผมเสียบถูกหรือเปล่า นี่ครับไฟแดงขึ้นค้างแล้วนะครับ ต่อมาก็เสียบเข้ากับกล่อง การ์ดเซตนะครับตัวนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนให้เป็น radio นะครับมาที่ RC input นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วเลือกเป็น ระบบ S bus นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเราก็รอนะฮะรอเดี๋ยวมันจะ speed จะเซตตัวนะครับรอสักครู่นะฮะ รอให้มันโหลดจนเต็มนะครับ โอเคเรียบร้อยและทีนี้เราก็ เสียบ servo นะครับตอนนี้ในส่วนของ servo เนี่ย ที่ออกมา3ตัวตัวเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะเสียบช่องไหนคือเป็นตัวไหนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้รู้แต่ทีแรก เราก็ลองสุ่มเสียบไปก่อนนะครับเอาเนี้ยเสียบเข้าที่ช่อง RD3 1 2 3โอ้ถูกต้องพอดีเลยนะฮะคือตัวนี้ แล้วนี้เหลืออีก2ตัวเราก็ลองเสียบดูนะครับ เสียบ channel ที่2ถูกต้องพอดีเลยนะครับก็คือตัวนี้ขยับ ต่อมาก็ตัวสุดท้ายอันนี้ต้องเป็น1อยู่แล้วนะครับถูก อย่างแน่นอน โอเค ถูกต้องนะฮะ ทีนี้เราลองโยก stick ดูนะฮะ ผิดนะฮะอุ้ย ผมว่าผมตั้ง hold แล้วนะเดี๋ยวเอาใหม่กัน ผมลืมไปว่าผมจะต้องไปตั้งค่าที่ตัวนี้ด้วยนะครับ Throttle Hold นะครับตรงนี้ให้เป็น on นะครับแล้วข้างล่างก็เป็น0นะครับ ลืมครับลืม กด cancel ค้างไว้โอเค เสียบปลั๊กใหม่ ตอนนี้ไม่หมุนแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมจะเริ่มเซตตรงหางก่อนเลยดีกว่านะฮะ เราก็ไปที่คำว่า tail นะครับ tail แล้วเราก็ไปเลือกความถี่ให้มันเป็น จริงๆต้องเป็น 1.5 นะ233 ก็ถูกแล้วนะ แต่ servo ไม่ทำงานนะฮะผมลองเลือก760แล้วกัน 760ทำงานแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมจะต้องตั้ง limit กันหางนะฮะไปที่ tail ใหม่แล้วครับเราไป servo travel นะครับ อันนี้ผิดข้างนะครับเราจะต้อง
เบาหน่อยเพลงพ่ออัดคลิปอยู่
อันนี้ เลือกคำให้จากเร็วให้เป็นนอนะฮะ ดูดิว่าการถูกทางหรือเปล่าฮะลองโยกอยู่ ถูกทางนะฮะแล้วก็ travel เลยนะฮะ ให้มันเกือบยันนะฮะ ไม่ได้นะฮะเพราะว่า ระยะมันไม่ได้จะต้องเปลี่ยนรูอาร์มใหม่นะครับอันนี้คือจะต้องรื้อรูอาร์มละ ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวไว้ทำทีหลังก็ได้นะครับเดี๋ยวไปตรงส่วนของยกพีแล้วกันนะครับ เรามาดูว่า มันการถูกทางไหม การถูกทางแต่ว่าเดินหน้าถอยหลังนี่มันผิดหมดนะฮะ อันนี้ก็คือ 2อันนี้ก็คือ1อันนี้ก็คือ6ก็คือต้อง
25
reverse 126นะครับ
แน่นอน
1 2 6 นะครับ cancel ค้าง นี่ครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ ซ้ายขวาโอเคถูกต้อง นะครับก็เดี๋ยวผมจะตั้งในส่วนของหางแล้วก็เดี๋ยวจะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ครับก็ ผมเซตเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของอาการบินนะครับตอนนี้ที่มีปัญหาก็คือว่า ยกขึ้นมานะครับหางโบกเป็นปลาว่ายน้ำเลยนะครับ เนี่ยแหละปัญหาที่ผมเจอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมนั่งเช็คแป๊บหนึ่งแล้วแล้วก็ลองสับลูกปืนดูสรุปแล้วก็ยังโบกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะต้องมาไล่ใหม่ นะครับคงจะต้องใจเย็นๆนะครับแล้วก็ต้องมาไล่ดูว่าที่มันโบกมันโบกเพราะสาเหตุอะไรนะฮะ เหมือนว่าคือผมเดานะว่าฮอลำเนี้ยไปตกมาเพราะว่าผมดูจาก main shaft กับ spindle นะมีอาการคนนิดนึง นะครับ main อันนี้คือผมเห็นมันตอนบินนะตรงนี้มันสั่นๆนะครับตรง main rotor มันสั่นด้วยแล้วก็หางนี่โบกอย่างนี้ ดูแล้วน่าจะต้อง <laughs> ไล่อีกพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะต้องโทรคุยกับลูกค้านะครับว่า อาจจะต้อง ใช้เวลานิดนึงสำหรับลำนี้ ก็ยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า มีปัญหาในเรื่องของการบินแล้วนะครับสำหรับลำนี้ดูแล้วเหมือนจะง่ายแต่แล้วก็มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะครับ ก็เราก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะแก้ไขปัญหาลำนี้แล้วก็มาบินให้กับท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็ใครที่สนใจนะครับ JS 23นะครับมินิโดรนแล้วก็ตัว 300 V2 เป็น Hall Air Wolf นะครับลำนี้ 6,850 แล้วก็ส่วนลำนี้เป็น 2,000 บาทสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทรทางด้านบนได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์มาที่เบอร์โทรผมนะครับ 0827467670 วันนี้ลาไปก่อนแล้วผมขอตัวไปปั้มลำนี้ก่อนนะครับในส่วนของอาการหาง แล้วก็เดี๋ยวรับชมในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ